สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมคอนิโกะ Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้จะมาสอนการเล่น Florentino นะครับ ทีครับก็ไม่เชิงว่าสอนนะครับมันก็แค่ปาดอกแล้วก็กดท่า2นะครับแล้วก็เก็บดอกดีๆเลยมันแม่นกว่านั้นนะครับ เกมนี้ก็จะมีทางด้านของ มีพิกซี่มีซูเปอร์แมนแล้วก็มีลูกนะครับก็มี เอลซูนะครับเป็น carry ตัดมาเวล5นะครับ ทางด้านของลาดดันมาแล้วพยายามจะ gank นะครับมีแบ็กแมนเดี๋ยวเขาต้องถอยครับเข้าไม่ได้เดี๋ยวแตก อันที่จริงแล้วไอ้ซูเปอร์แมนกับ Florentino ไม่ควรเอามาในแมตช์เดียวกันนะครับ ไม่ควรอยู่ทีมเดียวกันหรือทีมฝ่ายตรงข้ามก็ตามนะครับมันจะเล่นยากมากครับฟอร์เรนถ้ามีซูเปอร์แมนอยู่ในทีมหรือฝ่ายตรงข้ามก็ตามนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนี่จะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอยู่ทีมตัวเองเนี่ย อะไรครับดู
An enemy has been defeated.
คอยดูช็อตนี้ดีนะครับเนี่ยครับ ปาดอกนะครับป
กวนตีนขมับแม่ง
าดอกโดนแล้วซุปผลักออกนะครับแล้วนี่ครับแฮมเน็ต ulti ออกคือไม่ได้เลยครับ คือมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเข้ากันนะครับฟอร์เรนกับซูเปอร์แมนเนี่ย ไม่ควรเล่นด้วยกันเลย เสีย combo หมดนะครับ ถ้าใคร combo ได้ก็ช่วยบอกผมทีนะครับผมไม่รู้จริงๆผมโดนมาหลายเกมแล้วมันตัดมาเวล10ครับ มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แบ็กแมนกับฟอร์เรนนะครับ พยายามจะไล่แบ็กแมนนะครับไอ้นี่ก็จู้เก่งจังเลย โดดมาครับลูกเปิดไปแล้วอันนี้ผ่าช่วยหนึ่งทีเพื่อเอา assist เกมก็ค่อนข้างสกอร์เสียเปรียบพอสมควรเลยนะครับป้อมก็เสียเปรียบอยู่ว่าแต่สกอร์เลย ป้อมก็ยังไม่ได้สักป้อมเลยนะครับ
Your tower has been destroyed.
ulti อย่าไปกักนะครับเพราะว่าเราเป็นป่านะครับเรามี buff ฟ้านะครับ เรามีลด cooldown ulti cooldown ก็20 วิอย่าไปกักนะครับ
Any ladies here that need saving?
ตัดมาจังหวะนี้ เจอ อะไรวะเนี่ยทาจินะครับ จะบวกเนี่ยมาแล้วครับงานมีตัวซ้อนแน่ๆครับ หรือเปล่ายังเก็บดอกงงๆอยู่นะครับเห็นไหมครับ ออกมาแล้วครับด้านของซูเปอร์แมนนะครับเนี่ยครับถ้าเขาไม่เข้ามาผลักเราก็จะเล่นได้นะครับเนี่ยครับ หลบ skill แล้วก็แทงลาดไปหนึ่งที ถ้าเขาไม่เข้ามาวุ่นเราก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าเขาเข้ามาวุ่นเราจะเล่นยากมากปาใส่มังกรไปนะครับจังหวะนี้แล้ววิ่งออกหมดเลยครับจังหวะนี้ผมพยายามตีมังกรนะครับแต่ไม่มีใครสนเลยครับ ไปไหนหมดก็ไม่รู้ครับทีม ก็ปล่อยผมลำมังกรอยู่ ไอ้มังกรเนี่ยถ้าลำช้ามันจะโดนมังกรตีตายนะครับเราต้องลำให้เร็วเวลาเอา Dark Slayer นะครับหรือมังกรเนี่ย Dark นี่ไม่ใช่มังกร นะครับเจอแล้วครับต้อง ulti ออกนะครับเราบวกไม่ได้ครับ เลือดเต็มหลอดก็ตายมาแล้วนะครับรุ่นแบบนี้ เราไม่ควรเข้า ผมต้องปล่อยที่ปล่อยมังกรไปต้องปล่อยนะครับเผื่อพลาดตายอะไรอย่างนี้เผื่อข้างหน้าไปมีศัตรูอะไรอย่างนี้เผื่อเราตายแล้วมังกรจะเสียนะครับเราต้องเก็บไปก่อน แล้วมานี้ซูเปอร์แมนโดนไล่นะครับพาจิไปเคลียร์มังกรแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เราก็มาเดิมครับ ฟาร์มครับตัวป่าก็อย่างนี้แหละ พอเล่นป่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ skin ก็ skin ฟรีนะครับ skin นี้มาเล่น skin ฟรีด้วยครับรีวิว skin ด้วย ก็ยืนเลนก็ตัว off มันเยอะนะครับฟอร์เรนก็เอาไปเล่นป่าก็ได้นะครับเพราะช่วงนี้ฮิตป่าอยู่ ตัดมาช็อตนี้ครับมีบวกที่นะครับ flicker ไม่มีครับ ulti เข้ามาแล้วก็ยกหนึ่งทีแล้วก็แทงแล้วก็แทงนะครับแตกไปนะครับ double kill แล้วก็โดนลาดต่อยมานะครับเริ่มมาครับเริ่มกอบกู้สถานการณ์ได้ครับจังหวะนี้ ถึงทีมจะตายแค่ไหนผมก็ยังไม่ตายนะครับเพราะว่าผมไม่เคยช่วยอะไรมันเลยนะครับเพราะมันบวกกันมั่วๆนะครับตอนต้นเกมผมก็เลยไม่ค่อยเข้า ได้ไอเทมชิ้นที่2นะครับเป็นฟอร์สเข็มนะครับ ไม่ใช่2ไอเทมชิ้นที่3เป็นฟอร์สเข็ม
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเก็บไปแล้วครับแบ็คแมนตายแล้วแบบงงๆนะครับ มีปลาดอกไปแล้ว skill ไปครับไม่โดนครับดอกไม่โดนแต่แทงโดนครับ พยายามจะเล่นนะครับแต่มันไม่ค่อยเข้ากันครับซุปครับร้อนมากครับมันไม่ค่อยเข้ากันครับซุปกับฟอร์เรนเนี่ย คือผมพยายามเล่นครับแต่มันเล่นยากครับซุป กับฟอร์เรนเพราะมันไม่ค่อย combo กันเท่าไหร่
พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก คอยดู
Has been defeated. Double kill.
เหมือนทีมจะมีหวังขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ฟาร์มเหมือนเดิมครับอาชีพครับ ฟาร์มก็ฟาร์มยาวๆไปนะครับเก็บ dark เก็บมังกรไปเพราะเรามังกรเร็วมากครับขอเรียนตอนนี้ เราต้องเร็วนะครับเวลาตีมังกรเราจะช้าไม่ได้ ไม่ค่อยพลาดหรอกมั้งครับไอ้มังกรตัวใหญ่จะตายปลาดอกก็ง่ายนะครับ เอาละครับมาแล้วจังหวะนี้ ของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัดเลือดส่วนตัดเลือดเนี่ย late game เราจะเปลี่ยนหรือโบเคนก็ได้นะครับ late game เราจะเปลี่ยนไอ้ นะครับปา skill ไปแทงไปแล้วเปิดแต่ไม่ทันนะครับ ตีขวานตายนะครับ
An ally has been defeated.
นะครับจะปาใส่นี่ก็ตีขวานตายเหมือนกันนะครับเลยไม่มีดอก น่าหาทำนะครับ ลืมเขาโดนขวานครับโดนขวานเอาแบ็คแมนมา ตอนนี้ไปตามแต่ไม่ได้นะครับ คือ เขาเล่นแบบถอยยาวมากนะครับเขารู้นะครับว่าเราจะลำนะครับเขาจะเล่นถอย เราก็เขาถอยเราก็มังกรนะเราฟาร์มครับสายฟาร์มอยู่แล้ว
First, thrust later. Let the dance begin.
แล้วเอลสู้ครับไปเจอฮาจิครับแล้ว
Surprise, motherfucker.
ห้าวครับแล้วห้าวนะครับติดตามได้นะครับแล้วแบ็คแมนมาเจอผมครับมาทีเผลอเลือดเหลือนิดเดียวกูจะเลยไปสู้ ชัดดาวนะครับคือ
Fairest lady, thine lips are like,
มองแต่เลนบนนะครับแล้วก็มาเจอไอ้ นี่ก็เรียบร้อยครับ
whatever, I'll finish this later.
ไม่ได้ดูเขาว่าแบ็คแมนเข้าใกล้ กลับมาแล้วครับรู้เงินนำอยู่นะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับแนะนำครับอย่าเอามาเลยนะครับลูกอีมาท่า ไม่ได้นะครับเล่นด้วยกันเลยกับฟอร์เรนมันเล่นลำบากครับ แนะนำให้เป็นซับหรือเป็นออฟตัวอื่นนะครับ ถ้าจับฟอร์เรนฟาร์มแล้วมาเจออย่างนี้ แล้วผลักลาดเป็นโลมวะเนี่ยทำไมมันโหดจังวะ อ้าวเจอรู้ครับจังหวะนี้โดนแพ้แอนเนตนะครับ ต้องถอยเอาก่อนเพื่อน ผมได้ตอนจังหวะนี้ผมได้เปลี่ยนตัดเลือดให้เป็นใน เกาะเกิดแล้วนะครับเพราะว่ามัน late game มาตัดเลือดก็พึ่งของ mage จะดีกว่านะครับของเราเปลี่ยนเป็นไอเทมอื่นๆจะดีกว่า หรือจะเปลี่ยนโบเคนก็ได้นะครับถ้าใครชอบก็อยากเก็บตัดเลือดไว้คือไม่ออกอย่างนี้ก็ออกโบเคนเอาโบเคนไปเปลี่ยนเป็นเกาะเกิดแทนก็ได้นะครับ แล้วเรียบร้อยครับเก็บ Dark Slayer ไปตัวที่2นะครับ เราก็จะมาปล่อยที่เลนกลาง ก็เด็ดก็ตัดฉาดมาไงพี่นี่นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับคือ จังหวะนี้แบ็กแมน เจอแล้วครับเอลสู้เจอแล้วครับไม่ถอยครับจะบวกครับมึงดูป่ามึงไหมครับว่าป่ามึงอยู่นี่ครับ เข้ากันนะครับพิกซี่ตายครับ คือไม่รู้จะทำยังไงครับคราวนี้พิกซี่ตายแล้ว ลูกก็อยู่บนนะครับซูเปอร์แมนครับมาแล้วครับ มาแล้วครับลูกอีมาท่าครับเรียบร้อยครับแล้วโดนเข้าไปครับฟอร์เรนครับโดนจูครับหัวปั่นครับ คือฟอร์เรนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แพ้พุ่มมากนะครับถ้าเวลาเจอพุ่มเจออะไรอย่างนี้มันจะปาดอกเข้าพุ่มแล้วมันจะแทงไม่ได้นะครับเวลามันไม่เจอศัตรูมันจะแทงไม่โดน มันจะกลายเป็นแทงลมแทนนะครับมันจะไม่โดนอะไรเลยมันจะกลายเป็นปาดอกเขาเฟลนะครับถ้าเขาหลบเข้าพุ่ม เราต้องพยายามเล่นแบบ ออกห่างจากพุ่มนะครับฟอร์เรนไม่ใช่เรื่องดีนะครับฟอร์เรนกับพุ่มครับ แล้วตีของมาด้านของ carry ทีมเขาเหลือครบเลยครับแล้วทีมผมอยู่ในปอครับออกมาได้ carry 2ตัวแล้วโดนแอนเนตปาเสร็จไม่รอดนะครับคุณถูกแบนอยู่ในขนาดนี้ อันนี้ผมไม่ใช้คำหยาบนะครับไอ้บอกให้ซูเปอร์แมนเล่นห่างๆกันนะครับเนี่ยครับผมไม่ได้พูดคำหยาบนะครับ แต่ไม่รู้ระบบเป็นที่อะไรเนี่ยผมบอกให้ห่างๆกันนะครับกับซุปไม่ค่อยเข้ากันนะครับผมบอกก็เนี่ยครับ ก็เลยโดนแบนนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ